เพลงนี้ตอนที่แต่งนี่รู้สึกเศร้ามาก แล้วก็รู้สึกสงสารชะตากรรมมากครับผม
โหยเฮ้ยอยากฟังแล้วนะ
เป็นเป็นเพลงเศร้า
เพลงเศร้าแต่งเสร็จร้องไห้เลย
คือ
ชื่อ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 
ชื่อชื่อชื่อเพลง
เดี๋ยวรอรอฟังกัน โอ้ ฉันเกิดมาเป็นไก่ โดนคนเลี้ยงเอาไว้ วันไม่ต้องทำอะไร แค่กินแล้วออกไข่
โอ้ย
เอาไปแค่ท่อนเดียวพอเดี๋ยวร้องไห้เป็นไง
โอ้ย โอ้ย ไม่ได้
จังหวะจังหวะจังหวะป๊อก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 
ขอแบบท่อนฮุกไอ้ตองปอก
ป๊อกป๊อกป๊อก
อุ้ย ตรงปากเนี่ย
ผมว่าพอดีกว่าครับ
คุณคุณทำแบบนี้ได้ไงวะ
มันไม่ไหวไม่ไหวจริงนะ
เปลี่ยนเรื่อง
ไม่ไหวมาก ขาดขาดขาดเลย
เขาเขา